ครั้งแรกในประเทศไทยกับต้นคริสต์มาส POP LAND ใจกลาง Siam Paragon รวมออกค้นหาความสุขไปกับโมโกโกะและหลุดเข้าไปในจักรวาลแห่งความน่ารักของ POP LAND in Thailand ที่บอกเลยว่ามุมถ่ายรูปเพียบ พบกับโซนสุดพิเศษใจกลางพาร์คพารากอนที่จะพาทุกคนออกเดินทาง สู่โลกของเหล่าคาแรคเตอร์ในฝันจาก Pop Mart พบกับ POP LAND Castle แลนด์มาร์คหลักของงานกับปราสาท POP LAND ที่ยกมาทั้งหลังพร้อม big figure คาแรคเตอร์สุดฮิตอย่างมอลลี่หรือจะเป็นสกอร์แพนด้าก็มา และทางนี้ฮิโรโนะและน้องโมโกโกะขนาดความสูง ห้า เมตรท่ามกลางเขาวงกตสุดน่ารักที่รอให้ทุกคนมาเดินสำรวจ และห้ามพลาดกับ POP LAND Christmas Tree ครั้งแรกในไทย
ต้นคริสต์มาสจาก POP LAND ที่ตกแต่งด้วยเหล่าคาแรคเตอร์
ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน และพบกับ POP LAND Cascade ดื่มด่ำกับบรรยากาศสุดแฟนตาซีของอุโมงค์และมุมตกแต่ง ที่จะทำให้คุณได้ใกล้ชิดกับเหล่าคาแรคเตอร์ที่รักมากกว่าที่เคยนอกจากนี้ยังมีน้องโมโกโกะที่บินลัดฟ้ามาพร้อมกับกังหันลมคู่ใจ
นอก
พร้อมให้ทุกคนตามเก็บความน่ารักผ่านโมโกโกะ
พร้อม
Exclusive Series เฉพาะที่
เฉพาะ
POP LAND Exclusive Festive Event in Thailand เท่านั้นที่เข้าชมงานและช็อปสินค้าที่พาร์คพารากอน
วิ
Siam Paragon จะมีจุดเข้าลงทะเบียนเพียงจุดเดียวเท่านั้นที่สยามคาร์พาร์คชั้น
กร
เอ็ม ซี ใช้สำหรับเข้าคิวโซน Pop Castle และช็อปสินค้าภายในงานเท่านั้นนะคะสำหรับโซนถ่ายรูปอื่นๆ
คะ
อย่าง Pop โมโกโกะ Maze Pop Christmas Tree และ Pop Cascade สามารถเข้าเยี่ยมชมและถ่ายรูปได้เลยโดยไม่ต้องลงทะเบียนและนอกจากโซนหลักที่พาร์คพารากอนแล้วเพื่อนๆยังสามารถไปแวะสนุกได้ต่อที่
และ
Pop Slide เปิดวันแรก สิบห้า พฤศจิกายนนี้ และ Popsicle ชั้น
นี้
G โซน Atrium สองสยามเซ็นเตอร์
สยามเซ็นเตอร์
โดยสามารถเข้าคิวได้ที่จุดด้านหน้า Atrium สอง ได้เลยเตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาออกเดินทางค้นหาความสุขไปกับโมโกโกะกันที่พาร์คพารากอนชั้น
เตรียม ที่
M ศูนย์การค้า Siam Paragon ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงสิบเอ็ด
ถึง
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่าลืมมาพบกันนะ